สวัสดีครับผมเอกครับวันนี้ผมพามาดูโครงการกรรณสูตริเวอร์วิวนะครับที่นครชัยศรีโครงการนี้ครับก็เป็นที่ดินเปล่าขนาด200ตารางวานะครับก็พื้นที่เนี่ยอยู่ทางด้านหลังผมนี่เลยครับก็ร่มรื่นครับมีต้นไม้ใหญ่และข้อดีของแปลงนี้ก็คือ สามารถออกไปถึงแม่น้ำนครชัยศรีได้นะครับท่านใดที่อยากจะมีบ้านแล้วก็ชอบเล่นกีฬาทางน้ำหรืออยากจะพายเรือนะครับที่นี่เนี่ย สร้างบ้านที่นี่แล้วท่านก็สามารถจะมีแรมป์ลงเรือออกแม่น้ำท่าจีนได้ครับก็สามารถ ขับเรือออกไปไกลได้ข้อดีของแปลงนี้ครับด้วยพื้นที่ขนาดใหญ่เนี่ย200ตารางวาเนี่ยก็สามารถสร้างบ้านหลังขนาดพอเหมาะพอดีได้มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นเห็นไหมครับโครงการของกรรณสูตริเวอร์วิวนะครับสังเกตดูครับจะร่มรื่นเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่เยอะมากเห็นไหมครับแต่ละต้นอายุประมาณเกือบ 40-50 ปีได้นะครับต้นใหญ่มากก็ปลูกกันตั้งแต่เริ่มโครงการเลยครับข้อดีของแปลงนี้ครับจะอยู่ตรงหน้าสวนหย่อมขนาดใหญ่ เห็นไหมครับทางด้านขวามือแล้วก็มีพื้นที่ของถนนเนี่ยกว้างมากครับเกือบ15 เมตรใหญ่ครับนี่ฮะ ใหญ่มากครับก็มีไฟฟ้ามีไฟส่องทางส่องสว่างเรียบร้อยถนนก็มีคนทำความสะอาดดีนะครับแปลงนี้จะอยู่ด้านหน้าสวนหย่อมขนาดใหญ่เลยนะครับนี่เห็นไหมครับตรงนี้ครับพอสวนหย่อมขนาดใหญ่ไม่พอก็ยังมีสระทะเลสาบนะครับทะเลสาบของโครงการซึ่งพื้นที่ก็เกือบ4 ไร่นะครับตรงนี้ยาวเลยครับมาเลยครับอันนี้ผมตามเข้ามาดูนี่ต้นไม้ใหญ่นะครับร่มรื่นครับตรงนี้ครับ เป็นเหมือนส่วนของแถมให้กับเจ้าของที่ดินแปลงนี้เลยนะครับว่าสามารถเนี่ยพักผ่อนตรงนี้ได้ครับบรรยากาศดีร่มรื่นจัดปาร์ตี้อะไรตรงนี้ได้ครับมีบรรยากาศพักผ่อนของการสงบชอบอ่านหนังสือทำงานตรงนี้ถือว่าเหมาะครับเห็นไหมครับนี่ครับเป็นพื้นที่ของสวนหย่อมขนาดใหญ่ มี เห็นไหมครับมีซุ้มไว้สำหรับนั่งครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของทะเลสาบ เห็นไหมครับค่อนข้างจะเงียบสงบสบายครับร่มรื่นบรรยากาศดีมากครับเห็นไหมครับตรงนู้นก็จะเป็นทำเป็นบ้านพักตากอากาศละ ตรงนู้นก็จะทำเป็นบ้านพักปูหญ้าหน่อยก็จะสวยมากสวยที่สุดเลยครับช่วงนั้น ตรงนี้ก็เป็นทะเลสาบด้านทะเลสาบตรงนี้ครับก็จะเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับเกือบ 20,000 ตัว ทั้งปลาคาร์ฟปลานิลก็จะมีก็จะว่ายกันอยู่ในนี้ครับต้นไม้ตรงนู้นก็ร่มรื่นบรรยากาศดีครับ ไม่อยากจะให้พลาดโอกาสนะครับถ้าใครที่ชอบที่ดินของแม่น้ำท่าจีน ของวิวนครชัยศรีของสวนหย่อมของทะเลสาบแปลงนี้ครับขนาด200ตารางวาถือว่าเหมาะมากก็โทรมาหานะครับ 088-145-1155 ผมเอกครับสวัสดีครับ